จังหวัดหนองคายจัดโครงการบริการจังหวัดเคลื่อนที่แบบบูรณาการ จังหวัดหนองคายจัดโครงการบริการจังหวัดเคลื่อนที่แบบบูรณาการและหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขจังหวัดหนองคายพร้อมกับหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่ตำบลบ้านถ่อนอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายมีการปรับรูปแบบให้เหมาะสมและปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเข้มงวด วันที่ 15 มิถุนายน 2565 จังหวัดหนองคายได้จัดโครงการบริการจังหวัดเคลื่อนที่แบบบูรณาการและหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขจังหวัดหนองคายพร้อมกับหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีให้บริการประชาชนที่โรงเรียนถ่อนวิทยาตำบลบ้านถ่อนอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย โดยนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานพร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคทุนอุปการะเด็กมอบเงินสงเคราะห์ผู้ประสบปัญหาทางสังคมมอบพันธุ์ปลาให้ผู้นำชุมชนและร่วมประชุมติดตามผลการขับเคลื่อนศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในระดับพื้นที่อำเภอท่าบ่อ การจัดโครงการในครั้งนี้เพื่อให้ส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆจัดหน่วยบริการเคลื่อนที่และจัดกิจกรรมตามภารกิจงานที่รับผิดชอบไปให้บริการประชาชนเพื่อเป็นการช่วยเหลือให้ประชาชนเข้าถึงบริการของรัฐได้สะดวกรวดเร็วเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนในการติดต่อราชการและลดค่าครองชีพให้กับประชาชนในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน และเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างส่วนราชการหน่วยงานของรัฐกับประชาชนในพื้นที่พร้อมกันนี้หน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจังหวัดหนองคายยังได้ร่วมออกให้บริการตรวจสุขภาพและรักษาประชาชนในพื้นที่อีกด้วยโดยได้มีการปรับรูปแบบของโครงการให้เหมาะสมและปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเข้มงวด จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน